สวัสดีค่ะข้าวนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมอโกนิมายามเย็นนะคะ วันนี้นุ่นมีโปรโมชั่นด้วยนะ จัดส่งฟรีและ สิบ ต้นแถมฟรี หนึ่ง ต้นนะคะ ใครที่มาดูไลฟ์นี้นะคะ จะได้โปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อนุ่นที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ บอกว่ามาจากไลฟ์สิบแถมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นแสงจันทรานะคะ แสงจันทรานะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นสี สีเหลืองใบตองนะคะ เหลืองออกเขียวๆนะคะ ขอบใบสีเขียวค่ะ หนึ่งกระถางนะคะ มีสองต้นคู่แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะ ตัวไหนมีตำหนิ เดี๋ยวนุ่นจะแจ้ง เดี๋ยวนุ่นจะลดราคาให้นะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ เป็นเศรษฐีใหม่นะคะ เศรษฐีใหม่ต้นนี้นะคะ หนึ่งกระถางนะคะ จะมีประมาณ สามสี่ ต้นเลย ตัวนี้นะคะ นิยมนำไปเป็นของขวัญในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะ กระถางแปดนิ้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันละกันนะ ตัวนี้นะคะ เป็นแก้วมรกตค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาแก้วมรกตนะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เช่นกันค่ะ ลักษณะนะคะ ก็จะเป็นใบ จะมีลายสีเงินเงินคละแบบนี้เลย ลำต้นนะคะ จะมีสองต้นคู่ในหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันเลย ตัวที่นุ่นแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นบารมีรุ่งเรืองนะคะ ลักษณะของบารมีรุ่งเรืองนะคะ ใบเขาจะเป็นสีหวานๆแบบนี้เลยค่ะ ใบจะเป็นบิดๆแบบนี้นะคะ อ่า สีลำต้นจะเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ หนึ่งกระถางจะมีสองต้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นสำเภาทองนะคะ สำเภาทองนะคะ ลักษณะใบก็จะคล้ายๆกับต้นมหาเศรษฐีเรียกทรัพย์เนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นใบบิดนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ นุ่นมีโปรโมชั่น สิบแถมหนึ่งนะคะ วันนี้วันเดียวนะ เดี๋ยวจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นซูเปอร์พิงค์นะคะ ซูเปอร์พิงค์สวยมาก ตัวนี้สีสดๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลย เป็นอัญมณีกุหลาบนะคะ ตัวนี้เนาะ ฟอร์มจะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำ ตัวนี้นุ่น นุ่นไม่แน่ใจว่าเขาเรียกนับเงินนับทองหรือนับรับเงินนับทองนะคะ ลักษณะใบนะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ กระจายสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มต้นคู่นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งกระถางนะคะ จะมีสองต้นคู่แบบนี้เลย ราคานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปกติต้นเดียวนะคะ นุ่นจะขายอยู่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ วันนี้ต้นคู่นุ่นให้ไปในราคาสองร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นอัญมณีแดงนะคะ อัญมณีแดงนะคะ เป็นใบกลมนะ หนึ่งกระถางจะมีสองต้นคู่แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีจำนวนอยู่นะคะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจอยากแวะมาดูที่หน้าร้านได้นะคะ ร้านอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์ค่ะ ตั้งอยู่ในตลาดต้นไม้สนุกปลูกนะคะ ร้านอยู่ด้านในร้านที่สี่ขวามือค่ะ ชื่อว่าร้านขวัญข้าวนะคะ ตัวนี้เป็นอำนาจเจริญนะคะ อำนาจเจริญฟอร์มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ มีประมาณนี้เลย อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ เป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะ วันนี้ก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่กันฝั่งนี้ละกันค่ะ มานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นั่นมีชื่อว่าอะไรเนาะ มงกุฎทองหรือเปล่าอันนี้เนาะ ใครสนใจนะ แต่ว่าชื่อเต็มๆนุ่นยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวท่านใดสนใจลองทักมาเนาะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะใบจะแหลมๆแบบนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะ อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ เหลืองมงคลค่ะ ลักษณะใบเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ แต่ตอนนี้มันมืดเนาะ เลยมองไม่ค่อยชัด แล้วก็จะมีลำต้นเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีไม้ฟอร์มกอนะคะ เป็นสีอัมพรนะคะ หนึ่งกระถางจะมีประมาณ สามสี่ ต้นเลย นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากดูภาพเพิ่มเติมก็ทักแชทมานะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ มหาเศรษฐีเรียกทรัพย์ค่ะ มหาเศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะ เป็นฟอร์มต้นคู่แบบนี้เลยค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วค่ะ แล้วก็จะมีหยกเศรษฐีนะคะ ต้นนี้จะคล้ายๆหยกเศรษฐีนะคะ เขาจะคล้ายๆกันกับรวยลาภนะคะ แต่รวยลาภนะคะ ใบตรงนี้นะคะ เขาจะออกเป็นสีชมพูเนาะ ตัวนี้หยกเศรษฐีนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ ต้นนี้เหลืออยู่ประมาณห้าต้นนะคะ ห้าต้นสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ รวยลาภนะคะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารวยลาภนะ นี่ค่ะ ฟอร์มสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เช่นกันค่ะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะ ต้นรวยลาภ แล้วก็จะมีออร่าส้มค่ะ ออร่าส้มจะเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอแบบนี้เลย ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นุ่นจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ ซื้อครบ สิบ ต้นฟรี หนึ่ง ต้นค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ เป็นลูก ลูกเศรษฐีนะคะ ลูกเศรษฐีตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ หนึ่งกระถางจะมีประมาณ สองถึงสาม ต้น ลักษณะใบก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้แนะนำเลยนะคะ สวยมาก สีส้มๆตัดเขียวนะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น อ่า ตัวนี้เหรอ ตัวนี้จะเป็นกุหลาบเงินนะคะ กุหลาบเงินนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ไซส์นี้นะ นุ่นให้ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุ่นไปไล่ให้ดูเนาะ ตัวนี้เฮงเฮงเฮงนะคะ ค่ะ เฮงเฮงเฮงนะคะ ใบจะเป็นสีแบบนี้เลย อยู่ในกระถาง แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เอาไปในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้กวักเศรษฐีนะคะ เดี๋ยวนุ่นดูชื่อแป๊บนึง กวักซับ ตัวนี้เป็นกวักซับนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็น งองอแบบนี้เลยค่ะ นี่ใบเขาจะบิดบิดนะคะ กวักซับ ลักษณะเด่นของเขาจะเกือบคล้ายๆสีอัมพรนะคะ แต่สีอัมพรใบเขาจะตรงเนาะ นี่ค่ะ ลำต้นจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นวาเลนไทน์นะคะ ลักษณะของวาเลนไทน์นะคะ ใบก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ จะออกชมพูออกเข้มๆ ออกมีเหมือนเขียวเข้มอะค่ะ เกือบดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นลูกล่ำซำค่ะ ลักษณะใบลูกล่ำซำก็จะเป็นสีชมพูเข้ม แบบนี้เลย มีกระจายใบแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอเนาะ เอาไปในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เหลือต้นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีรวยลาบนะต้นนี้เนาะ นี่ มาหลงอยู่ตรงนี้เอง แล้วก็ต้นนี้ค่ะ แดงมงคลนะคะ ใครสนใจไม้สีแดงสดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์ม สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งกระถางจะมีสองต้นนะคะ อยู่ใน สิบเอ็ด นิ้วฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นุ่นปล่อยให้ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีแดงมงคลไซส์นี้ค่ะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูจะเป็นสองต้นเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ในกระถาง แปด นิ้วนะคะ ฟอร์มจะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีกุหลาบเงินไซส์นี้ค่ะ เมื่อกี้เป็นไซส์สามร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ฟอร์มจะสวยกว่าเนาะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ ฟอร์มสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี โฟเซนนะคะ ตัวนี้เป็นโฟเซนตัวกลายนะคะ จะเป็นกลายสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลย ตัวนี้มีต้นเดียวนะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหลักทรัพย์เนาะ หลักทรัพย์ที่เป็นใบสีแดงๆนะคะ ตัวนี้ นุ่นจะคัดแบบใบแดงๆแบบนี้มานะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ รับไปในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กัน ตัวนี้เป็นโฟเซนเหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้เป็นโฟเซนตัวที่ไม่ ไม่ ไม่กลายเขียวนะคะ จะเป็นใบสีชมพูอมเขียวแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ ราคาก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ มีอยู่สองกระถางนะ แล้วก็จะมีลูกเบค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังเป็นสายสะสมนะคะ สนใจลูกเบนะคะ อยากรับลูกเบไปเลี้ยงเนาะ ตัวนี้นะคะ นี่เลย จะมีหน่อแบบนี้แล้วนะ ใครอยากนำไปขยายพันธุ์ ตัวนี้นะคะ ปกตินุ่นขายอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ เอาไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีต้นมหาเศรษฐีแดงนะคะ อีกตัวหนึ่ง ที่ขายดีมากเลย ตัวนี้นะคะ ใบจะออกสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะ ต่อมาค่ะ จะเป็น แดงสยามนะคะ ลักษณะของแดงสยามใบก็จะแดงแป๊ดแบบนี้เลยค่ะ จะคล้ายๆกับแสงเงินแสงทองนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เอ่อ ใบเขาจะแดงเข้มกว่าเนาะ ตัวนี้เอาไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีออร่าส้มนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ออร่าส้มนะคะ จะเป็นตัวใบบิดนะคะ ใบบิดแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะ ตัวนี้เอาไปในราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่จะสวยกว่าตัวที่เป็นใบนั้นนะคะ หรือว่าแล้วแต่คนชอบค่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ เป็นช้างแดงนะคะ ช้างแดงนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ราคานะคะ ต้นนี้นะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่เล็กนะ ต้นนี้ นี่ค่ะ นี่นะ ฟอร์มใหญ่ๆสองต้นคู่แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ และตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่ลูกค้าจองไว้เนาะ สวยมากเลย สนใจต้นไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามนุ่นได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะถ่ายภาพเพิ่มเติมตอนเช้าให้ดูนะคะ วันนี้ก็จะมืดนิดนึงนะคะ มาค่ำๆแล้วพี่ๆบอกว่าอยากดูไลฟ์สดตอนเย็นนี่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะ เป็นมหาเศรษฐีเหมือนกัน ตัวสุดท้าย ตัวนี้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ ตัวนั้นเป็นมหาเศรษฐีแดงค่ะ ตัวนี้จะเป็นมหาเศรษฐีเขียวนะคะ ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณสี่กระถางนะคะ เอาไปในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถเอฟย้อนหลังได้นะคะ โปรโมชั่นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สิบแถมหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ